เปิดภาพล่าสุด ป๊อป อารียา อดีตนางสาวไทยในวัย ห้าสิบสอง ปี สวยไม่ส่าง เรียกว่าเป็นนางงามนักแสดงสาวสวยที่หายหน้าหายตาออกไปจากวงการบันเทิง สำหรับ ป๊อป อารียา สิริโสภา อดีตนางสาวไทยประจำปี พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย และเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่ประเทศฟิลิปปินส์ จนได้รับรางวัลพิเศษนางงามยิ้มสวย และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพปัจจุบันของคุณป๊อปกันค่ะ ซึ่งหลังจากที่เธอหายหน้าจากวงการไปดูแลคุณแม่ที่ป่วย จนกระทั่งคุณแม่ของป๊อปได้จากไปอย่างสงบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันเธอยังคงอัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด แถมความสวยของสาวป๊อปก็แทบไม่เปลี่ยนไปเลย ถึงจะอายุ ห้าสิบสอง ปีแล้ว แต่สาวป๊อปก็ยังคงดูแลตัวเองเป็นอย่างดี แถมยังยิ้มสวยไม่เปลี่ยนเลยด้วยค่ะ สวยไม่เปลี่ยนจริงๆ